สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัชยาพิมพาพร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไตรคีรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขตสาม โรงเรียนบ้านไตรคีรี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน หกสิบหก คน และมีครูบุคลากรจำนวน แปด คน โรงเรียนเป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลภูนกยูง โดยมีความมุ่งมั่นที่จะนำนักเรียนสู่การศึกษาในสังคมแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะ สู่ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สร้างคนดีมีคุณธรรม บนวิถีหลักปรัชญาของเศรษฐกิจ โดยมุ่งหวังพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะ สาม เอส คือ เอส หนึ่ง Smart เอส สอง Smile และ เอส สาม Social Skills ทางโรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อนการเรียนรู้พัฒนาครูและโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ในรูปแบบการบริหารสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยใช้รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม บี ที เค อาร์ Model ค่ะ
โรงเรียนบ้านไตรคีรี เป็นโรงเรียนในโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลภูนกยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ แบ่งการบริหารงานออกเป็น สี่ กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป มีความมุ่งมั่นการบริหารงานอย่างเป็นระบบ ยกระดับคุณภาพการศึกษา เตรียมผู้เรียนให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามบริบทของโรงเรียน มีการจัดการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสโลก สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ อีกทั้งนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และแผนยุทธศาสตร์ชาติ โดยมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม หรือ บี ที เค อาร์ Model โดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนบ้านไตรคีรี ผู้ปกครองเครือข่าย คณะกรรมการที่ปรึกษาโรงเรียน ผู้บริหาร และคณะครู ประชุมเพื่อวางแผนในการบริหารสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ โดยมีรูปแบบดังนี้ B Baseline Information หมายถึง สารสนเทศเชิงระบบ โดยมีการวางแผน รวบรวมข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้องจากแหล่งต่างๆ โดยคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองเครือข่าย คณะกรรมการที่ปรึกษา คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ประชุมเพื่อวางแผนในการพัฒนาผู้เรียน วิเคราะห์ปัญหา สาเหตุ อุปสรรค และโอกาสในการดำเนินกิจกรรม T Teamwork หมายถึง ทีมงานเข้มแข็ง ซึ่งประกอบไปด้วยความร่วมมือทุกฝ่าย ดำเนินงานตามแผนงานหรือโครงการ ให้เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา และมอบหมายหน้าที่ อีกทั้งบทบาทในการทำงาน ให้กับบุคลากรอย่างเหมาะสมกับความรู้และความสามารถ K Knowledge Management การจัดความรู้สู่การส่งเสริมพัฒนาและปรับปรุง ผู้บริหารและคณะครูนำไปสู่การปฏิบัติที่ดีร่วมกันอย่างมีระบบ สร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ พี แอล ซี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อส่งเสริมทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่หลากหลายตามความต้องการของผู้เรียน และมีการทบทวนหลังการปฏิบัติงาน After Action Review R Report การสรุปรายงานผลการปฏิบัติงาน สรุปรายงานเสนอคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองเครือข่าย คณะกรรมการบริหารโรงเรียน ผู้บริหารและคณะครู ให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติม เพื่อนำไปสู่การวางแผนและพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นต่อไป โดยภาพรวมผลที่ต้องการคือ นักเรียนมีคุณลักษณะ สาม S Student คือ เอส หนึ่ง Smart นักเรียนมีทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี เอส สอง Smile นักเรียนมีความสุข เอส สาม Social Skill นักเรียนมีทักษะทางสังคม
โรงเรียนบ้านไตรคีรีสวัสดีครับ